สวัสดีค่ะ กุหลาบบ้านกุลนะคะ จะพามาดูต้นนี้อีกวันค่ะ รู้สึกจะบานกันหลายดอกแล้วนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะกำลังแย้มกำลังสวย อันนี้รู้สึกจะโรยลาแล้วนะคะเนี่ย บานเร็วโรยเร็วจัง บานเมื่อวานเองเนี่ย เห็นไหมคะ โรยละ ถ้าอันตรงกลางนี่มันโรยเนี่ย แนะนำให้เด็ดออกนะคะ เด็ดออกเลย เด็ดตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ เด็ดทิ้งตรงอันนี้ด้วย เด็ดไป <coughs> นี่ค่ะ สีสวยนะคะ แต่ทำไมบานเร็วจัง สีสวยค่ะ หอม หอมนิดหน่อยนะคะ หอมไม่เยอะหรอก แต่หอมนิดหน่อยค่ะ ดอกตรงกลางนี่ให้เด็ดออกนะคะ นี่ค่ะ ช่อนี้ ตุมๆ ก็มานะคะ เป็นช่อของกิ่งกระโดงนะคะ เมื่อวานก็อัปเดตไปครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มาขออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันต่อวันเลยค่ะ อยากรู้ว่าบานเร็วหรือบานช้านะคะ อยากจะรู้ว่ามันจะบานเร็วหรือบานช้า ก็รู้แล้วค่ะ บานวันสองวันก็ร่วงนะคะ แต่ความสวยนี่สวยจริงค่ะ ชื่อของเขานะคะ New Imagine นะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยหรือเป็นกุหลาบพุ่มก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ตัดให้มันสั้นประมาณเมตรกว่าๆก็โอเค แล้วแต่ความชอบของเรา แต่ถ้าเราไม่อยากตัดมันกิ่งยาวมาอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยให้มันเลื้อยขึ้นมานิดหน่อย มันไม่สูงมากหรอกค่ะ ไม่ถึง 3-4 เมตรหรอกค่ะ เต็มที่ก็เมตรกว่าๆ หรือยาวสุดก็คงจะ2เมตรได้ แต่ปลูกมายังไม่เคยถึง2เมตรนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เมตรกว่าๆ เพราะว่าพอช่วงหน้าหนาวก็ตัดแต่งกิ่งมัน มันก็จะสั้น ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้ปล่อยให้ยาว เราสามารถบังคับมันให้มันใหญ่มันยาวได้ค่ะ เพราะมันไม่ได้ใหญ่มากกุหลาบช่อหนึ่งก็หลายดอกนะคะ เป็นช่อจากกิ่งกระโดงค่ะ กิ่งกระโดง ชอบนะคะ ชอบลายสวยดี เนี่ย ตรงนี้เริ่มบานแล้วจะเด็ดออกนะคะ เด็ดเหมือนกันเลย นี่ค่ะ เริ่มร่วง แล้วก็เด็ดออก เนี่ย แค่นี้เองค่ะ วิธีดูแลรักษากุหลาบ ง่ายๆ สวยนะคะลองหาซื้อมาปลูกกันนะคะ สีสวยค่ะ ดอกดกดี ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ